ครับ
ทีนี้ สิ่งที่ผมมองว่าเป็นเรื่องสำคัญและทุกท่านเนี่ยคาใจก็คือเรื่องยอดขายมันมาจากไหน บน LAZADA นะครับโอเค
อืม
นี่เลยครับ
เอาอันนี้นะครับ โอเค
โอเคตัวนี้ผมก็พยายามทำมาแยกให้ทุกท่านได้เห็นว่า ยอดขาย
ครับ
คือเวลาที่เราบอกว่าเราอยากได้ยอดขายอ่ะ ยอดขายมันประกอบไปด้วย3องค์ประกอบหลักๆด้วยกันนะครับ
ครับ
ครับ
องค์ประกอบแรกเนี่ยเราจะเรียกว่า traffic องค์ประกอบที่2เนี่ย conversion rate นะครับองค์ประกอบที่3เนี่ยเรียกว่า revenue per buyer นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ง่ายๆก็คือว่า traffic เนี่ยก็คือยอดของคนที่เข้ามาดูร้านเรานั่นเองนะครับ
อืม
ฉะนั้นเวลาที่เราต้องการยอดขายสิ่งที่เราต้อง มีก็คือยอดของคนที่มามุงหน้าร้านเรา ลองนึกสภาพของตลาดนัดนะครับ ถ้าเกิดว่าร้านเราเนี่ยทำสินค้าดีทำกับข้าวอร่อยนะครับทุกอย่างดีหมดแต่ไม่มีคนเข้าตลาดนัดเลยเราจะมียอดไหมครับ มันก็ไม่มี
อืมอืม
ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องทำยังไงให้มันเกิดตัว traffic นะครับตัว traffic เนี่ยก็คือคนที่เข้ามาอยู่หน้าร้านเราอ่ะ ฉะนั้นตัวที่จะทำให้คนเข้าหน้าร้านเราเยอะมันจะประกอบไปด้วยนี่แหละที่ผมค้นมาให้แล้วก็คือว่า1แถบค้นหา2 หมวดหมู่สินค้า3
อืม
keyword นะครับ4ชื่อสินค้าดาวเรตติ้งสินค้าแนะนำ feed แล้วก็ยอดจากภายนอกคำว่ายอดจากภายนอกเนี่ยหมายความว่า เข้ามาจากเว็บพันธมิตรของ LAZADA เช่นอาจจะมาจาก กรณีที่เราไปซื้อโฆษณากับ LAZADA ไว้แล้วเข้าสินค้าของเราเนี่ยไปผูกไว้กับเว็บพันธมิตรต่างๆนะครับหรือกรณีที่เราไปลงโฆษณาบน
อืม
Facebook คือคนที่มีเพจก็สามารถที่จะดึงเอาคนน่ะจาก Facebook เนี่ยเข้ามาที่ LAZADA ได้ นะครับ
อืม
แต่ทีนี้ ก็ อธิบายก่อนข้อดีข้อเสียของการที่ทีแรกผมก็เคยคิดจะดึงคนจากเพจเข้ามาที่ LAZADA เหมือนกันเนาะ
ครับ
พอทำไปเนี่ยจากประสบการณ์ผมมีความรู้สึกว่าคนที่ขายของอ่ะคนที่เป็นลูกค้าบน Facebook เนี่ย มันเหมือนคนละกลุ่มกับคนที่เป็นลูกค้า LAZADA เลยนะครับ
อืม
ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่า LAZADA กับ Shopee เนี่ย ทุกวันเนี่ยเขาแย่งลูกค้าจาก Facebook นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยคนช็อปบน Facebook เนี่ยเยอะแต่ตัวของ LAZADA Shopee เองเนี่ยก็พยายามที่จะดึงทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยเข้ามาอยู่บน LAZADA แล้วก็ Shopee นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราพบก็คือว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่ไม่เคยซื้อของบน LAZADA เลย ที่ไม่เคยซื้อของบน Shopee เลย วันหนึ่งพอตัวเองเนี่ยซื้อเป็นโอ้โหคราวนี้ ไปกูไม่กลับเลยนะครับเรียกว่า
อาใช่
ชอบเลย ผมไม่ดูจากใครเลยผมดูจากคุณแม่ผมนะครับแม่ผมเนี่ยไม่เคยซื้อของออนไลน์เป็นเลยแต่ที่ซื้อเป็นเพราะตัวเองก็ต้องมาทำออนไลน์ด้วย แล้วก็ลูกชายทำ
อืมๆ
LAZADA ด้วยก็เลยสอนให้แกช็อปบน LAZADA ทุกวันนี้นะครับเวลาของมาที่บ้านเนี่ยของแม่ผมทั้งนั้นเลยนะครับ เยอะมากเลยแกซื้อเก่งจริงๆนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยแกจะชอบบ่นผมกับน้องสาวว่าโอ้ซื้ออะไรมากมายแต่พอตัวเองเป็นโอ้โหคราวนี้กระจายเลยนะครับชอบมากชอบซื้อนะครับเพราะอะไรเพราะว่า มันตื่นตาตื่นใจครับ feel มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเข้าไปดูแล้วมันเห็นของที่อยากได้แล้ว LAZADA กับ Shopee เนี่ยมันก็ฉลาดตรงที่ว่าเวลาที่เราชอบอะไรเนี่ยมันมักจะแสดงสิ่งที่เราชอบบน หน้าจอมือถือของเราเนี่ยคือการทำงานของอัลกอริทึมของเขาอย่างแม่ผมเนี่ยชอบเรื่องของต้นไม้
อืม
มันจะโชว์ทั้งเมล็ดพันธุ์ไม้ซ่อมพรวนอุปกรณ์แต่งสวนทุกอย่างเลย มันจะโชว์ขึ้นมาหมดเลยนี่คือความอัจฉริยะของเขานะครับฉะนั้น เวลาที่เนี่ยคือสิ่งที่ผมมองว่าเราอะยืนบน แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งไม่ได้ครับ สมมติว่าวันหนึ่งเรายืนอยู่บนเพจอย่างเดียว ผ่านไป5ปี ลูกค้าของเรามันอาจจะมาอยู่ตรงนี้หมดก็ได้ หรือ
อืมๆ
ลูกค้า ของ LAZADA ก็อาจจะวิ่งกลับไปเพจก็ได้ในอนาคตอันนี้มันก็ไม่มีใครรู้ฉะนั้นเพื่อความเรียกว่า เพื่อความปลอดภัยของเราเราก็ยืนทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Shopee LAZADA แล้วก็ Facebook นั่นเองนะครับ ฉะนั้น
ครับ
ในบางร้านเนี่ยเขาสามารถที่จะยิงก็คือยิงยอดจากข้างนอกเข้ามาเราจะเห็นนะครับช่วงที่เวลาเขายิงยอดจากข้างนอกเนี่ยแบรนด์ดังๆเช่น ผมยกตัวอย่างเนาะอันนี้เราพูดได้ในกลุ่มปิดเนาะเช่นแบรนด์ของ Clinique Estée Olay พวกอย่างเงี้ย เวลาเขาทำโฆษณาเวลา LAZADA เขาทำโฆษณานะครับ ไปยังFacebook หรืออะไรแบบเนี้ยแบรนด์เหล่านี้เขาก็ทำโฆษณาในการที่จะดึงลูกค้าจากเฟซวิ่งเข้ามาที่ LAZADA เพราะเขารู้ว่ายังไงเนี่ยลูกค้าก็ต้องวิ่งเข้ามาที่ LAZADA กับ Shopee ในช่วงเทศกาลของเขา ฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือเขาก็แย่งลูกค้ากันสุดฤทธิ์เลยนะครับเรียกว่าเป็นการดึงเข้ามาจากข้างนอกนะครับ
ครับ อื มๆ
ฉะนั้นมันก็เป็นการเพิ่ม traffic ชนิดหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า traffic ตั้งแต่ข้อที่เรียกว่าแถบค้นหาหมวดหมู่สินค้า keyword ชื่อสินค้าดาวเรตติ้งสินค้าแนะนำ feed เนี่ยมันคือการเพิ่ม traffic จากในแพลตฟอร์มของ LAZADA เอง ซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูว่า ไอ้ที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ
ครับผมครับ
อันนี้เอาให้ทุกท่านเห็นก่อนเพราะว่า
ครับ
เวลาที่ทุกท่านถามว่าทำยังไงให้มียอด คือพอทำยังไงให้มียอดปุ๊บนี่นะท่านต้องย้อนกลับมาดูเลยหนึ่งทำยังไงให้มันมี traffic ก่อน
อืม
ก่อนจะบอกว่าทำยังไงให้มียอดขายต้องย้อนกลับมาดูว่าทำยังไงให้มีคนเข้าร้านก่อนนะครับ
ครับ
ทำยังไงให้มีคนเข้าร้านก่อนแล้วจะทำยังไงล่ะก็ดูเครื่องมือพวกนี้เลยเครื่องมือต่างๆตรงนี้ทั้งหมดอ่ะคือเครื่องมือในการเพิ่ม
อืมๆ
คนที่จะมามุงหน้าร้านของเรา
ครับ
แต่ใครมีฝีมืออันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวเครื่องมือแต่ละตัวเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเจาะลึกไปในแต่ละตัวว่าไอ้เครื่องมือพวกเนี้ย มันใช้งานยังไงบ้างมันอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ ทีนี้ถัดมาครับมีแต่คนเข้ามามุงอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้ครับ มันจะต้องเปลี่ยนคนที่มุงเนี่ยให้กลายเป็น ผู้ซื้อก็คือเป็น conversion ให้เขากลับกลายเป็นผู้ซื้อฉะนั้นการที่เขามามุงแล้วแล้วเขาจะซื้อเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ3องค์ประกอบหลักๆก็คือ ตัวรูป product ตัวรายละเอียดแล้วก็ช่องแชท
อืม
ยกตัวอย่างนะครับ คือกรณีที่ลูกค้าเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วมุงเยอะๆอย่างเช่นบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมสินค้าเราเนี่ยมีคนเข้ามามุงเยอะ มุงดูเยอะเลยเข้ามาดูเยอะเลยแต่ทำไมไม่ซื้อท่านต้อง แสดงว่าปัญหาของท่านเนี่ยไม่ได้อยู่ตรง traffic แล้วปัญหาของท่านอยู่ตรง conversion rate แล้ว ก็คือภาพสินค้ารายละเอียดเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดร้านแล้วปรากฏว่าภาพสวยทุกอย่างสวยแต่ไม่มีคนเข้าร้านปัญหาของท่านไม่ได้อยู่ตรง conversion rate ปัญหาของท่านอยู่ตรง traffic แล้ว
ทราฟฟิก
ฉะนั้นการแก้ปัญหามันจะไม่เหมือนกันนะครับมันจะแก้คนละอย่างนะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าร้านเราเนี่ยเปิดมาแล้วโอ้โหคนเข้าเยอะเลยแต่ไม่มียอด ให้เราไปดูเลยว่าคนเนี่ยเข้ามาดูสินค้าตัวไหนแล้วไม่ซื้อ ถ้าสินค้าตัวนั้นมีการดูเยอะแล้วไม่ซื้อนะครับให้เราทำการแก้ภาพแก้รายละเอียดโดยด่วน อาจจะตีตื้นในยอดกลับมาเพราะว่าเราผ่านข้อแรกแล้วก็คือว่าคนเราทำให้คนเนี่ยเข้ามามุง product ตัวนี้ได้แล้วแต่เขาไม่ซื้อ ที่เขาไม่ซื้อเพราะ product มันไม่สวย อย่างนั้นหรือเปล่าฉะนั้นเราก็มาแก้ ไปเรียนกับอาจารย์ทอมหรือว่าเอาภาพที่อาจารย์ทอมให้ก็ได้นะครับ มาแก้ไปอยากรู้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงลูกค้า คือเข้ามาดูแล้วไม่เคลียร์หรือเปล่าสินค้าตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปพอไม่เคลียร์ปุ๊บลูกค้าก็ไม่ซื้อจะทำยังไงให้เคลียร์ ย้อนกลับไปดูตัว Product เลยครับใน Facebook ที่ วิทยากรของเราได้บรรยายเอาไว้อะเราย้อนกลับไปดูเลยว่าเอ๊ะมันมีกิมมิคอะไรที่เราพอจะใส่ลงไปในรายละเอียดพวกนี้ได้หรือเปล่า เราก็เอามาใส่ได้นะครับฉะนั้น
อืม
คำว่ายอดขายต่อไปนี้เราจะรู้ตัวแปรแล้วว่า ไม่ใช่อยู่ๆเราไปตั้งสินค้าแล้วมันจะมีนะครับ
อืม
อย่างผมเองเนี่ยผมจะไม่ทำมั่วๆคือเอาสินค้าไปลงแล้วมันจะมียอด นั่งจุดธูปไม่ใช่อันนั้นคือสภาพเมื่อประมาณ4ปีที่แล้วนะ4ปีที่แล้วคือไปลงแล้วนั่งจุดธูปขอให้ลูกค้ามาซื้อแต่พอผ่านไปผ่านไปปุ๊บเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ามันมีกลยุทธ์มันมีเทคนิคในการทำนะครับเราก็เห็นจริงๆว่าอ๋อเราไม่จำเป็นต้องรอนานขนาดนั้นเลยถ้าเกิดว่าเราทำเป็นนะครับเราเข้าใจเรื่องพวกนี้เราสามารถทำได้เลยนะครับ ทีนี้ถัดมานะครับ เมื่อลูกค้าเนี่ย เข้ามาแล้ว ข้อนี้แหละ เป็นเรื่องที่หลังจากที่ผมทำมา4ปีเนี่ย มันมีความรู้สึกเรื่องหนึ่งก็คือ ตอนปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวเล่าให้ท่านฟังนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวสลับเป็นหน้าผมก่อนก็ได้นะครับอาจารย์
ครับฮะ
เดี๋ยวจะอธิบายประกอบเพิ่มไปด้วยนะครับก็คือว่า
ครับ
ตัว อัตราการซื้อที่เป็น revenue per buyer ที่ทำยังไงให้คนซื้อเยอะขึ้นเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมขายของบน LAZADA เราจะดีใจกับจำนวนออเดอร์ที่มาก นะครับที่มาก ปีที่แล้วนะครับที่ขายเจลนะครับขายจนขายบนแพลตฟอร์ม LAZADA อย่างเดียวนะ 1.5 ล้านนะครับเจลเฉพาะเจลอย่างเดียวเจลกับสเปรย์เนี่ย
อืม
1.5 ล้าน คือต้องบอกว่าโอ้โหไม่เคยเจอคือผมไม่เคยเจอแบบนี้เราจะรู้ว่าทันทีที่เรียกว่า บนประเทศเนี่ยครับมันมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง แล้วเวลาคนแห่กันไปเนี่ย คนจะแห่ไปที่ Shopee กับ LAZADA ก่อนแน่นอน เพราะมันเป็นแหล่งที่ง่ายที่สุดในการวิ่งเข้าไปซื้อ หน้ากากอนามัยหรือจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเจลหรือจะเป็นสเปรย์หรือแม้กระทั่งตอนเนี้ยถ้าใครขายฟ้าทลายโจรจะรู้ว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายใช่ไหมครับ
ขายไปเลย ใช่
ขายใช่ไหม ปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยออเดอร์วันละ500ครับออเดอร์วันละ500ออเดอร์ปีที่แล้วที่เราขายเจล มีคนแพ็ค4คนทำงานกันอย่างกับโรงงานนรกเลยคือแพ็คกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ
เออ
แพ็คกันทั้งวันทั้งคืนปุ๊บเนี่ยพอเราขายเสร็จปั๊บแล้วมันเจอสภาวะ กลับมาสู่สภาวะปกติที่มันเงียบไปเนี่ยนะครับเราเลยเริ่มกลับมาคิดทันทีเลยว่าเฮ้ย สภาวะอย่างเงี้ยเราไม่เคยเจอ สภาวะแบบที่เราเห็นแบบเนี้ยที่คนมากูกันซื้อแล้วอยู่ๆก็หายแบบแลนสไลด์เนี่ยเราไม่เคยเจอนะครับ ถามว่าเราอยากเจออีกไหมโอ้ยเราไม่อยากเจอเพราะว่าพอเจอปุ๊บเนี่ยมันปรับตัวลำบากนะครับ เลยเริ่มกลับมาคิดใหม่ว่าเฮ้ยเราจะต้องเก็บลูกค้าตัวจริงเอาไว้ในร้าน คือลูกค้าตัวจริงหมายความว่าไงหมายความว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายจริงๆเพราะนี่คือคนที่จะทำให้เรามียอดตลอดไปก็คือตัวลูกค้าจริงๆตัวลูกค้าของจริงเนี่ย ฉะนั้น เลยย้อนกลับมาคิดใหม่ว่า เมื่อก่อนปีที่แล้วนะครับตัดเจลไปก่อนนะตัดเจลกับสเปรย์สินค้าเหล่านี้ออกไป ผมมียอดอัตราการซื้อเฉลี่ยอยู่ที่150ต่อคนนะครับ150ต่อคน นะครับ เคยคุยกับเจ้าหน้าที่ LAZADA วันนั้นบอกโอ้โหน้อยมาก บอก เราก็อยากเยอะแต่มันทำยังไงล่ะ <laughs> อยากเยอะนะ
<chuckles>
เราก็อยากเยอะแล้วมันจะทำยังไงล่ะ
เออ
เลยมารู้ทีหลังว่าอัตราการซื้อเฉลี่ยของเราเนี่ยมีผลกับการนำส่งกับกลุ่มเป้าหมายของ LAZADA ด้วยเหมือนกัน
อืม
พอสินค้าเราเนี่ย150ปุ๊บผมมันแล้วมันก็วนขายกันได้อยู่ประมาณเนี้ย ทำยังไงอยากจะได้ออเดอร์ละ 1,500 นะครับอยากจะได้ออเดอร์ละ 2,000 3,000 หรือ LAZADA มันมีแต่คนมีกำลังซื้อน้อยอันนี้ผมคิดว่าตัวเองนะเฮ้ยถ้าเราจะขยับไปขายของ 700-800 1,000 เฮ้ยคนไม่มีตังค์อันนี้คิดเอาเองนะครับอันนี้คือมุมที่เราคิดเอาเองใช่ไหม แต่ผมไปดู Estée ไปดูคลินิกไปดูแพลตฟอร์ม ที่เขาเป็นเครื่องสำอางแบรนด์เนมนะครับ รีวิวเนี่ยหลักพันนะครับ คือรีวิวของเขาเนี่ยหลักพันเรารู้โดยสัญชาตญาณเลยว่าปกติรีวิวหลักร้อยอ่ะคือยอดขายหลักพันชิ้น แต่ถ้ารีวิวหลักพันเนี่ยมันคือยอดขายหลักหมื่นชิ้น แสดงว่ามันไม่ใช่ละ กำลังซื้อมันไปอยู่ตรงนั้นอัตราการซื้อเฉลี่ยของร้านเหล่านี้สูง
อืม
เราจะทำยังไงให้เราเนี่ยลด ปริมาณออเดอร์ลงแต่ยอดขายสูงขึ้นเราต้องทำให้คนเนี่ยซื้อเฉลี่ยให้มากขึ้น ฉะนั้นพอซื้อเฉลี่ยให้มากขึ้นเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ
อืม
เราต้องทำคอนเทนต์ให้อ่านแล้วไม่มีความสงสัยมันก็จะย้อนกลับมาเรื่องของการ ศึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์ฉะนั้นหนึ่งตัวเนี่ยกว่าจะคลอดออกมาได้เนี่ยใช้เวลาเนี่ยหาข้อมูลอยู่โหนานมากนะครับ
ครับ
แล้วพอเราเก็บลูกค้าตัวจริงสิ่งที่เรารู้เลยว่าอ๋อ ร้านค้าเราเนี่ยเป็นร้านค้าเกี่ยวกับความสวยความงามเป็นเกี่ยวกับรองพื้น ฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำให้ลูกค้าซื้อพ่วง จะต้องเป็นสินค้าที่มันเกี่ยวกับเขา ถ้าเราลงสินค้ากระโดดไปกลุ่มหนึ่งแล้วไปดันสินค้าอีกตัวมันไม่เกี่ยวกับเขาเนี่ยโอกาสที่เราจะเก็บลูกค้าตัวจริงไว้มันจะยากนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ
อืม
เช่นถ้าสมมุติว่าผมเป็นคนเล่นกีฬาเล่นเวท ผมก็จะสนใจเรื่องของอาหารเสริมออกกำลังกาย แต่ถ้าในร้านที่ผมสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มันมีรองพื้นอยู่ด้วย ผมก็อยู่ในร้านนี้แหละแต่ ทันทีที่เขาลงเกี่ยวกับรองพื้นลงเกี่ยวกับอะไรเงี้ยผมจะไม่สนใจ แต่ถ้าเกิด 2,000 คนเป็น 2,000 คนที่เป็น follower ของคนที่สนใจรองพื้นหมด ทันทีที่ผมลงสินค้าที่มันเกี่ยวกับรองพื้นปุ๊บเนี่ยยอดมันจะขึ้นเลยอันนี้ผมพิสูจน์มาแล้วจากตัวของรีทัชนะครับ จากตัวของรีทัชเนี่ย ทันทีที่ลงปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่ายอดของรีทัชเนี่ย ผ่านไป1อาทิตย์ ลงไปอาทิตย์หนึ่งนะครับวันพอถัดไปอีก1อาทิตย์ยอดขึ้นยอดมาหลังจากนั้นมาวันละ1วันละ2วันละ3วันละ4วันละ5มันมาอย่างนี้เลย เลยทำให้เรารู้ทันทีเลยว่ากลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในร้านเราอ่ะมันคือกลุ่มเป้าหมายที่สนใจ product เกี่ยวเครื่องสำอาง ฉะนั้นสินค้าที่เราลงจะเป็นแนวนี้หมดเลยเพื่อเราจะโกยยอดเครื่องสำอาง
อืม
มันก็เลยส่งผลให้ revenue per buyer อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย มันขยับจาก150ตอนเนี้ยค่าเฉลี่ยของการซื้อในร้านผมอยู่ที่700ถึง800บาท อย่างถ้าช่วงพีคจะอยู่ที่
อืม
1,000 นั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่าถ้าเมื่อก่อนเนี่ยผมขายเจลเนี่ยผมจะใช้คนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย ประมาณ100คนเพื่อจะ control ยอด 10,000 ถูกไหมครับแต่ปัจจุบันเนี่ยผมใช้คน10คน
อืม
เพื่อจะ control ยอด10,000แพ็คของ10กล่องกับแพ็คของ100กล่องโอ้โหงานคนละเรื่องเลยนะครับ ฉะนั้น ในปัจจุบัน ร้านที่หลักที่ลงเนี่ย จะโฟกัสไปที่สินค้าที่มันเกี่ยวกลุ่มเป้าหมายโดยตรง
อืม
อันนี้คือเป็นกลยุทธ์การตลาดของตัวผมเองเลยนะที่เราคิดแบบนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลกับอันที่3นะครับอาจารย์ทอมขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้สไลด์
ครับ หน้านี้ไหมเอ่ย
นะครับ ใช่ครับก็คือข้อที่3ครับข้อที่3ก็คือ
ครับ
ตัวที่เราเรียกว่าอัตราการซื้อเฉลี่ยต่อคน ซึ่งตรงนี้ LAZADA เขาจะมีบอกนะครับว่าอัตราการซื้อเฉลี่ยต่อคนเนี่ย จะเป็นเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่จะทำยังไงนะครับให้ อัตราการซื้อเฉลี่ย สูงขึ้น ก็คือ1ครับบริการทำการ upsell และทำการโพสต์สินค้าที่ใช้ร่วมกัน ผมยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าท่านอยากให้ลูกค้าซื้อมากกว่า1ชิ้นเช่นสมมุติว่าเราโพสต์ไฮยาพีเซรั่มไปแล้ว แทนที่เราจะโพสต์แค่ตัวไฮยาพีเซรั่มลงไปในลอรี่คีดเราก็บอกเลยว่าตัวไฮยาพีเซรั่ม ใช้ร่วมกับ1 2 3 4 5อย่างเงี้ย ใช้ร่วมกับตัว
อืม อือๆๆๆๆ
3D ใช้ร่วมกับอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม
เราใช้ร่วม แล้วทีนี้เราต้องคิดถึงลูกค้าด้วยว่าถ้าลูกค้าจะย้อนกลับไปซื้ออีตัวไฮยาพีเซรั่มที่เราบรรยายสรรพคุณแล้วจะซื้อตัวอื่นด้วยเนี่ย แล้วเขากลับไปที่หน้าร้านของเราเขาเจอไหม ถ้าเราลงสินค้า100สมมุติถ้าเราลงสินค้า500ตัวแล้วเราไม่ได้ทำแบนเนอร์หมวดหมู่ไว้เกิดอะไรขึ้นครับ ลูกค้ามึนของเยอะเกินหาไม่เจอ
อา ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันคือ สิ่งที่ผมบอกก็คือว่าทำไมเราถึงต้อง ไปทำตัวแบนเนอร์แปะเอาไว้ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยไม่หลงทางเมื่อเราต้องการจะขายของพ่วง ทำให้ยอดซื้อต่อบิลสูงขึ้นแล้วเนี่ยลูกค้าเมื่อหาของไม่เจอเนี่ยลูกค้าจะย้อนกลับไปหน้าร้านเสมอ พอลูกค้าย้อนกลับไปหน้าร้านเนี่ยสำคัญก็คือว่ามันจะต้องมีเขาเรียกว่าแบนเนอร์นำทางลูกค้าไปครับเพื่อเราจะขายเพิ่มในสินค้าตัวนั้น
อืม
นะครับ
ครับ
เนี่ยคือเทคนิคที่จะทำให้ท่านเนี่ยทำงานได้ไม่เหนื่อยนะครับบน LAZADA
อืมอืม
แทนที่เราจะขายของได้ราคา100เราอาจจะลูกค้าคนนั้นเข้ามาอาจจะกลายเป็น500อาจจะกลายเป็น400อาจจะกลายเป็น 1,000 ก็ได้ เพราะว่าอะไรเพราะผมกำลังจะบอกว่าลูกค้า1คนเข้ามาเนี่ยอย่าคิดว่าลูกค้าไม่มีเงินนะครับผมเองเนี่ยมองว่าผมเคยเจอมาแล้วเมื่อ2วันที่แล้วผมเจอลูกค้าซื้อ 3,000 ตกใจมากนึกว่าใครมาแกล้ง ลูกค้าเข้ามาซื้อ
อืม
3,000 แล้วทุกวันนี้ค่าเฉลี่ยมันสูงขึ้นแล้วมันเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเลย แล้วมันส่งผลให้เมื่อค่าเฉลี่ยมันสูงขึ้นนะครับ ลูกค้าซื้อสินค้าเนี่ยเฉลี่ย 1,000 2,000 3,000 ผมรู้ทันทีเลยว่าระบบอัลกอริทึมของ LAZADA เนี่ยเขานำส่งคนมีกำลังซื้อมาที่ร้านของเรา เมื่อนำส่งคนมีกำลังซื้อมาที่ร้านของเราเนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลให้ยอดขายเราสูงขึ้น
อืม
ถูกไหมครับวันนี้ครับวันนี้ที่เราคุยกันณตอนนี้ยอดขายร้านผมอยู่ที่
ครับ
9,350 บาทนะครับ
โอ้โฮอิดอิด
วันนี้นะครับ
อิดอิดอิด
9,350 บาท ฉะนั้นพอเนี่ยคือทั้ง3องค์ประกอบตรงนี้ครับ มันคือยอดขาย ฉะนั้นเวลาที่ทุกท่านต้องการให้เกิดยอดบน
อืม
LAZADA มันคือการพูด3เรื่องนี้ มันคือการทำ3เรื่องนี้มันคือการ ทำยังไงให้ traffic สูง ทำยังไงให้ conversion rate ดีมีอัตราการคลิกที่สูงและทำยังไงให้มีอัตราการ upsell ที่สูงคือซื้อพ่วงแทนที่จะซื้อตัวเดียวทำยังไงให้ซื้อ1ซื้อ2ซื้อ3นะครับฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะครับเป็นเรื่องที่เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนเพราะถ้าเราไม่ทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้เวลาที่เราทำ LAZADA ไปเนี่ย เราก็จะลงของเหมือนผมเมื่อประมาณ4ปีที่แล้วคือลงไปเสร็จปุ๊บรอ
อืม
รอฟ้าฝนรอให้ลูกค้าซื้อ แต่หลังจากนี้ไม่ใช่แล้วครับเราจะไม่ได้รอแบบนั้นเราจะให้ลูกค้าเดิน
อืม
อืม
เข็มไปเป็นเข็มทิศตามที่เราต้องการให้เขาเดิน เช่นต้องการให้เขาเดินไปหน้านี้ต้องการให้เขาเดินไปหน้านี้ต้องการให้เขาซื้อหน้านี้ต้องการให้เขาเห็นหน้านี้ฉะนั้นทุกอย่าง
อืม
มันสามารถทำได้หมดเลยนะครับถ้าต้องการยอดขายรู้แล้วว่าต้องทำ3เรื่องนะครับว่าต้องทำ3เรื่องก็คือเพิ่ม
อืม
traffic ทำ conversion rate นะครับเพิ่มอัตราการซื้อต่อคนให้สูงขึ้น
เอาละเสร็จผมละ
ซึ่งเดี๋ยวตัวเลขพวกนี้ จะพาไปดู บน
อืม
มือถือว่าเวลาที่เราจะดูตัวเลขพวกนี้จริงๆอ่ะ เวลาที่เราขายไปเรื่อยๆนะครับตัวเลขพวกนี้มันจะส่งผลสะท้อนถึงร้านค้าของเราเราสามารถเอามาแก้ไขได้ว่าเราจะแก้ตรงไหนจะแก้มันยังไงนะครับ
ครับ อืมอืม
ตรงนี้มีใครมีท่านใดสอบถามไหมครับเดี๋ยวเราจะได้ไปกันต่อนะครับ
ครับ มีฮะมีคุณธนพรบอกว่ารายการนี้เรตติ้งกระฉูดอ๋ออันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะ <chuckles> คุณชาลินีลูกสาวน่ารักค่ะคุณแม่น่ารักกว่านี้นะพี่ชาลินี
ขอบคุณฮะ
<chuckles> โอเค น่าจะไม่มีคำถามอะไรนะผมว่าอันนี้แหละฮะคือสิ่งที่หลายคนไม่รู้ผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับอันนี้ ก็ต้องบอกท่านนะฮะเนี่ยพอรู้วันนี้ผมบอกว่าเจ๋งเลยนะครับ ยอดขายไม่ต้องรอถ้าคุณรู้วิธีนะครับรู้แล้วเมื่อสักครู่นี้เป็นทฤษฎีบอกทางแล้วครับต่อไปเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเนี่ย ไปดูว่ามันไปใช้งานตรงไหนถูกต้องไหมครับคุณเอกครับ
ครับผมเดี๋ยวพี่ทอมย้อนสไลด์ไปให้ผมหน่อยครับ
ครับ ได้ฮะ
เมื่อกี้นี้เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมเดี๋ยวผมจะ ไปตรงหน้าภาษาไทยครับผมทำนี่ครับ
ครับ
ง่ายๆครับให้ท่านดูหน้านี้ก็ได้นะครับ ยอดขายคือผมจะพยายามที่จะแบบ
ฮะ
พูดในส่วนของเป็นแสลงภาษาอังกฤษด้วยเพราะว่าเวลาที่ท่านไปดูในแพลตฟอร์มของ LAZADA บางทีเขา พูดทับศัพท์เราจะได้เข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับ คำว่า traffic ก็คือมีสินค้าแล้วหาเจอนะครับ
อืม
ฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะทำ traffic เนี่ยให้เราดูเลยนี่คือตัวที่ทำให้เพิ่ม traffic ของร้านก็คือแถบค้นหาหมวดหมู่สินค้า keyword ชื่อสินค้าดาวเรตติ้งสินค้าแนะนำแล้วก็ feed ตัว feed นะครับ ผมบอกก่อนว่า มันคือตัว LAZADA เนี่ยเขาเอาข้อเด่นของ Facebook มาทำก็คือ Facebook มันมีการโพสต์มันมีการ feed เราสามารถที่จะเอา feed เนี่ยไปโพสต์ไปโพสต์ในร้านของเราได้
อืม
ทีนี้ เวลาที่เราจะ feed หรือเวลาที่เราจะโพสต์นะครับ ที่ผมจะได้ยินหลายๆท่านเนี่ยบอกว่าเราก็ feed แล้วเราก็โพสต์แล้วไม่เห็นมียอดเลยนะครับเอาง่ายๆครับ ลูกค้าเนี่ย เวลาเห็นอะไรบางอย่างเนี่ยสมมุติว่า เจอแต่คนขายของอะผมยกตัวอย่างนะเจอแต่การขายการขายการขาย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  คือตัวเราอะรู้สึกยังไงบ้างครับ
เบื่อ
มันเบื่อใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเราสร้าง
เซ็ง ครับ
feed ที่ มันน่าสนใจขึ้นมาสัก feed หนึ่งนะครับ วันก่อนผมเจอ คลิปวิดีโอที่เขามารีวิวกับเรื่องไฮย่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอาสมมุติเราไม่จำเป็นต้องเอาตัว product ตัวนั้นไปขายโดยตรงเราอาจจะเอาตัวประสบการณ์การใช้ไฮย่า ทำสั้นๆเป็นวิดีโอสั้นๆสักไม่เกิน1นาทีบอกโอ้ไฮย่าตัวนี้ดีมากเลยค่ะมันใช้อย่างนี้นะคะแบบนี้นี้ให้ลูกค้าเห็นตัว product จริงแล้วก็แท็กสินค้าตัวไฮย่าไป
อืม
ลูกค้าเห็นเฮ้ยมันน่าสนใจ ตัวของฟังก์ชัน LAZADA เนี่ยบนหน้าฟีดเนี่ยมันสามารถจะนำพาลูกค้าเนี่ยไปซื้อสินค้าได้เลยคือเราไม่ได้ขายนะครับแต่เรากำลังอธิบายตัว Product ตัวนี้ว่ามันใช้แล้วมันดียังไงมันเป็นแบบไหนเราสามารถทำได้บนฟีดของ LAZADA นะครับ
อืมๆ
ซึ่งพวกนี้มันจะช่วยเพิ่มกรณีที่เราฟีดมันมีข้อดีอย่างคือมันช่วยเพิ่มคนที่เป็น follower ก็คือคนติดตาม
อืม
คนที่เป็นติดตามร้านเราเนี่ยนะครับ คือแฟนคลับคือขาประจำพูดง่ายๆคือคนที่จะทำให้เราได้ยอดประจำนั่นเอง นะครับ
ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีลูกค้า สั่งซื้อเข้ามาแล้วเราจะต้องพยายามทำให้เขา follow ร้านเราให้ได้นะครับ
อืมๆๆ
เพราะมันจะส่งผลเวลาที่เราฟีดหรือเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่มันจะส่งผลให้ สินค้าหรือร้านเราเนี่ยมันขึ้นทันทีที่เขาเปิดแอป LAZADA เนี่ยมันจะมีสินค้าของเราเนี่ยไปอยู่ในแอปของเขาด้วย ลองนึกภาพนะครับสมมุติว่ามันมี follower ร้านเราสมมุติมี follower อยู่ประมาณ 10,000 คนนะครับสมมุติ 10,000 คน
20,000เลยเหรอ
สมมุตินะพี่สมมุติ 10,000 คน สมมุติ 10,000 คนเนี่ย 10,000 คนเนี่ยกด follower ร้านเรา แล้วตอน
อา
8 โมงเช้าใน 10,000 คนเนี่ยมีคนเปิดแอป LAZADA 2,000 คนนะครับเปิดแอป LAZADA 2,000 คน มันจะมีสินค้าของเราอะครับไปอยู่ในหน้าจอของ 2,000 คนนี้แหละ
อืม
ทีนี้เราก็ตีค่าเฉลี่ยว่า 2,000 คนเนี่ยซื้อสักกี่คน สมมุติซื้อกันสัก10คนเราก็ได้ยอดแล้วเห็นไหมครับนี่คือเกิดจากการที่เราใช้ค่าเฉลี่ยของ
ครับ
follower ในการที่เขาติดตามร้านเรา
อืม
ท่านจะสังเกตว่าร้านที่เราถ้าเราขายดีแล้วมีกลุ่มของ follower หรือว่าคนที่ติดตามแล้วถ้าคนที่ติดตามนั้นน่ะเป็นกลุ่มเป้าหมายด้วยนะท่านจะไม่เจอกับคำว่ายอดเป็นศูนย์อีกเลยของการขายบน LAZADA เพราะตั้งแต่ผมทำมาเนี่ย4ปีนะครับ
อืม
ไม่เคยมีวันที่ยอดเป็นศูนย์เลยครับ
อื้อฮือหัวใจรัวๆมาพวกเราหัวใจรัวๆมาให้คุณเอกหน่อยอันนี้ถือว่าเป็นความเขาเรียกว่าเป็นการที่ประสบความสำเร็จในแพลตฟอร์มนี้เลยเนาะอาต่อครับพี่เอก
มียอดทุกวันเลย นะครับ ครับฉะนั้นตัวนี้ครับเดี๋ยวเรามาเจาะกันว่าเราจะไปตรงไหนแล้วทำยังไงเนาะนะครับ
อืมๆครับ
ทีนี้ เมื่อเจอแล้วเนี่ยทำยังไงให้ซื้อเยอะขึ้นเนี่ยก็แน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกคืออันเนี้ยความรู้ใครความรู้มันแล้วแหละในเรื่องของตัว Product คือสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากบอกก็คือว่า ในตัวของ LAZADA มันมีข้อดีอย่างคือมันมี Lorikeet ครับการที่มันมี Lorikeet เนี่ยมันทำให้สินค้าอธิบายได้เคลียร์กว่าบนแพลตฟอร์มของ Shopee คือ Shopee เนี่ยเขาจะมีแค่รูปแล้วก็มีรายละเอียดช่องรายละเอียดให้เรานะครับ
อืม
ทีนี้คนส่วนใหญ่บางคนเนี่ยเขาไม่ชอบอ่านรายละเอียด เท่าที่ผมเจอก็คือว่าส่วนมากเนี่ยเวลาเราลงของใน Shopee เนี่ย เราจะก๊อปเลยง่ายๆนะครับแล้วก็ก๊อปแล้วก็วางแล้วก็วางก็วางนะครับ แต่ถ้าเป็น LAZADA เนี่ยข้อดีคือมันมี lorikeet พอมันมี lorikeet เนี่ยมันเหมือนการที่เราสามารถเอาสไลด์ลงไปใส่ได้นะครับ เอาสไลด์ทำภาพลงไปใส่ได้ฉะนั้นเวลาที่เราอธิบายอย่างแรกเนี่ย
อืม
ในภาพของตัว Product เนี่ย สมมติเขาให้เราใส่สูงสุดได้8รูปใช่ไหมครับ
ครับ
รูปที่1ไล่ไปจนถึงรูปที่8ส่วน lorikeet มันก็คือส่วนที่เราเอามาขยายความหรือวิธีใช้นั่นเอง เรามาขยายความใน
อืม
lorikeet ได้ ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เจอคือถ้าเราทำ lorikeet ด้วยแล้วเราทำภาพสินค้าด้วยแล้วเราทำ lorikeet ด้วยสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือลูกค้าจะอยู่ในร้านเรานาน
อืม
นี่คือสิ่งที่เราต้องการนะครับเราต้องการให้เขาว่าอยู่นานๆต้องการให้เขาอยู่เป็นเขาวงกตอยู่ในร้านของเราเฮ้ยเจอนั่นก็ชอบเจอนี่ก็ชอบท่านรู้ไหมครับว่าการที่ลูกค้าอยู่นานไม่ยอมออกจากร้านเราเนี่ย
อืม
มันส่งผลดีกับอัลกอริทึมของ LAZADA นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันส่งผลดียังไงนะครับ
ครับ
พอลูกค้าอยู่นานปุ๊บเนี่ยนะครับลูกค้าเพลิดเพลินในการช็อปแล้วนะครับฉะนั้นใน lorikeet อ่ะมันคือส่วนขยายนะครับของตัว Product ที่เราไปลง ฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าใครมีความรู้เรื่องตัวสินค้านะครับ
อืม
หลังจากนี้ไปนะครับ ให้ท่านใส่เอกลักษณ์ของตัวเองเนี่ย ในร้านของตัวเองเลย
อืม
ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปลอกจากร้านไหนมาเอาร้านตัวเองนี่แหละทำให้มันเป็นแนวทางของตัวเองเลย
ครับ เล่าเรื่องด้วยภาพถูกต้องไหมเอกเล่าเรื่องด้วยภาพ
แล้วผมกำลัง ใช่เล่าเรื่องด้วยภาพด้วยตัวหนังสือด้วยวิดีโอ
อา ครับ
เล่าเรื่องด้วยภาพด้วยตัวหนังสือด้วยวิดีโอครับ
อืม
เช่นสมมุติว่าเราวางกลยุทธ์ว่าเราจะเล่าเรื่อง8รูปบนเนี่ยจะอธิบายส่วนผสมส่วนข้างล่างเราจะอธิบายวิธีใช้ก็ได้
อืม
หรือเราจะอธิบาย
ครับ
ถ่ายเห็นตัว Product ชัดๆแล้วข้างล่างมาอธิบายว่ามันใช้ยังไงก็ได้
อืมอืม
นะครับ ถ้าท่านทำแบบนี้นะครับแล้วไปเพิ่ม traffic ให้สูงขึ้นแล้วท่านทำแบบนี้ผมการันตี 100% มีแน่นอนได้ยอดแน่นอน นะครับ
ไอ้หยา
ถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยได้แน่แต่ถ้าเกิดเอาสินค้าไปลงเฉยๆวางเฉยๆอันนี้
ครับ
ผมไม่การันตีนะ
จุดธูป
คือบอกก่อน
จุดธูปจุดธูปแล้วก็ไปหา
จุดธูปอันนี้จุดธูปนะครับแต่ถ้าทำแบบเนี้ยแล้วทำให้มันมีเอกลักษณ์เนี่ย
วัดดีๆ
ให้ภาพมันเล่าอ่ะมันเล่าคอนเทนต์ออกมาให้มันสิ้นสงสัยอ่ะในตัว product ตัวเนี้ยต้องทำให้ลูกค้าไม่สงสัยอ่ะ
อืม อืมๆ
พูดง่ายๆคือไม่สงสัยอ่ะถึงเวลาซื้อได้แล้วอย่างเงี้ยต้องทำให้เขาคิดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ท่านใช้ภาพแล้วก็รายละเอียดเล่าเรื่องนะครับ
ครับ
ฉีกกฎออกไปเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนใครไม่จำเป็นต้องเหมือนร้านค้าที่เขาลงมาก่อนหน้านี้นะผมบอกก่อนคือเพราะว่าคนลงใหม่ๆจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปดูตัวอย่างร้านนู้นเขาลงแบบนี้เขาลงแบบนี้เราควรจะลงตามเขาไหมไม่จำเป็นนะครับ
อืม อืม
อย่าลืมว่าคนตัดสินน่ะ ไม่ใช่ร้านค้าด้วยกันนะคนตัดสินคือลูกค้า
ครับใช่ๆ
ฉะนั้น ถ้าลูกค้าเห็นแล้วเขาชอบเนี่ยผมเชื่อว่าโอกาสที่ท่านจะได้ยอดแล้วมันจะเป็นมิติใหม่ที่ทำให้ LAZADA ก็ชอบด้วยนะผมบอกนะ LAZADA เขาชอบร้านค้ามีคุณภาพปีนี้ครับมันมีร้านเนี่ยโดนดีดออกไปเนี่ยจากแอปของ LAZADA เนี่ยเยอะมากนะครับ เช่นร้านเถื่อนร้านที่มีคุณภาพดีๆๆๆออกไปเนี่ยฉะนั้น
อืม
LAZADA เนี่ยเขาต้องการสู้กับ Shopee แต่เขาต้องการสู้ในแง่มุมของคุณภาพมากขึ้นในปีนี้นะครับ
ครับ
ฉะนั้นในปีนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะคัดร้านที่เป็นคุณภาพฉะนั้นท่านก็ต้องมานั่งคิดดูว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้มันมีคุณภาพนะครับ
อืม
โอเคทีนี้นะครับ